เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับ เอ็น พี ซี นะครับผมเป็นการเกี่ยวกับการแลกของ เอ็น พี ซี นะครับผมจะเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลย
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all.
เอาเลยครับก็ Minecraft นะครับ ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า เป็น Build ห้า นะครับ นะครับผม หรือเป็น Minecraft ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ Build ห้า นั่นเองครับ ที่ทุกคนเรียกนะครับผมในปัจจุบันครับผมมันได้ อ่า ก็คือมันเป็นแบบการแลกของของ เอ็น พี ซี นะครับผม ก็คือแบบ แต่มันยังแลกไม่ได้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาเอาผิดครับผม ขออภัยนี้ครับผม โอเค เอ็น พี ซี นะครับผม แล้วก็นี่ครับ พอเรากดย่อครับ มันจะขึ้นว่า Open นะครับ เอามาอีกครั้งครับผม เอ็น พี ซี ไปไหน นี่ครับ มันจะเขียนว่า Open นะครับผม นะครับ แต่มันกดไม่ได้นะครับผม ก็คือต้อง ต้องรอ ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับผม ไม่แน่อาจมีนะครับ ผมว่ามันต้องมีแน่นอนครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มาบอกแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผม ด้วยเลยนะครับผม บ๊ายบาย